วัสดีครับ พบกับผมอีกแล้ว วันนี้มาเจอกันในเกม 7 บาป ผมจะมาสุ่ม กาชาเดลี่อาริฟ้านะครับ กาชาเพิ่งเข้ามาใหม่ แต่ผมไม่สุ่มเยอะนะครับ นี่กาชาเดลี่อาริฟ้า ผมสุ่มแค่ 30 นะครับ 300 300 ไม่ใช่ 30 เป็นกาชาที่ผมอยากได้มาก นี่เราไปก่อนเลย สุ่มล่อก่อนนะครับ สุ่มล่อ ไปเลยนะครับทุกคน มาดิครับ มาดิ บอสเหรอ นี่เจอกิ่งไม้ไปหน่อย เรียบร้อย กิ่งไม้เหรอ ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นแค่ตัวล่อ เรามาดูของจริงเลยดีกว่า ไม่พูดเยอะหรอก เจ็บกระดงกระเดือก ไปเลย มาสิครับ มา เอาไงดี ไปก่อน ขอเดลี่ ขอเดลี่ ขอเดลี่ได้ไหม ตัวนี้ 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 เดลี่เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ ตัวนี้นะ เจม ขอตัวนี้นะ โอเค ไปกันเลย 1 การันตี มาครับ เอาแล้ว ถือดาบ แปลงร่างไหม ไม่แปลง เรียบร้อย นี่ไง รับหมัดไปดี มาดิ มาดิ มา บินไปดัด ขอแบบ SSR SSR ได้ไหม จะได้ปิดตั๋วเลย มา บึ้ม เรียบร้อย กดสคิปไปเลย โอ้โห เข็มปี ไม่เป็นไร การันตีแรก หยอกไปก่อน การันตี2 มาดิ หมูฮอกมาแล้ว แปลงร่างไหมครับ แปลงร่างด้วย มาสิ มาดิ นี่ไง รับไปดี เดี๋ยวเจอกัน ไอ้อ้วน มาดิครับ ปล่อยไฟเหรอ ปล่อยไฟเหรอ โอ้โห ดาบหักเลย เอ้ย ได้ไหมนี่ มาดิ ขอ ให้ได้ ขอให้โดน ไปดิ โอ้โห เรียบร้อย กลายเป็นขี้ ไม่ต้องสืบ การันตีนี้ ไม่ต้องสืบ เรียบร้อย ล้วนๆ ไม่เป็นไร 600 แล้วนะ เอ้ย 60 แล้วนะ 90 เม็ดต่อไป โอ้โห ไม่มีอะไรมาเลย เรียบร้อย ก็ R ไปดิ R ทั้งแถบไปดิ ไม่เป็นไร มาอีก 120 ฮอกมาอีกแล้ว กิ่งไม้ด้วย ไม่แปลงร่างอีก เอ้ย แปลงร่าง มาสิครับ โดนต่อยไหม โอ้โห เรียบร้อย ข้ามไปอีกที โอ้โห เข้มปี150แล้วนะ จะหัวร้อนแล้วนะ โอ้ แต่มีดาบว่าไงครับแปลงร่างไหมไม่แปลงด้วย เรียบร้อยไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อย โอ้ เบื่อละไม่อยากสุ่มแล้ววะไม่เป็นไร ไปต่ออีก30มาดิ หมูมา หมูมาทำไงแล้วทำไงแปลงร่างดีหมูมาก็แปลงร่าง มาดิต่อยต่อย ต่อย ว้ารับได้ด้วย เป็นซีหรอก ไปดิ ยา ฟูเคาน์เตอร์โอ้โห เพ้อฝัน ขอ SSR SSR ฟาดไป ฟาดไป เรียบร้อย โอ้ เอ้ย เป็นไง สูตรเนี้ยเป็นไงเรียบร้อยที่ไหนอะ GM ก็บอกเอาไปเลยนาย เดี๋ยวให้เรียบร้อยได้ไหมดิ โชคดีครับแคปไปก่อนเรียบร้อย ไปอีก ตามจริงผมจะปิดคลิปก็ได้นี่ผมได้เดลิอารีมาแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นคลิปเปิดกาชาดัตนะครับ900 เม็ด อันนี้มาขำๆโอ้โหปิวอีกรอบเรียบร้อยมาเทพรูนอย่างน้อยก็ได้มาเทพรูน สนใจอีก3การันตี จะได้เออาร์สักตัวไหมนี่ มาดิหมูมาอีกแล้วหมูมาอีกแล้วเผื่อได้รอบเมื่อกี้ยังได้เลย มาดิ มาดิ เรียบร้อยรับไปที ยา จ้า มาดิครับ ก็มาดิโอ้โห SSR ล้วน เรียบร้อย บุ้มกลางหน้าไปดิ เรียบร้อย จบเลย ผมคุ้มละยังไงผมคุ้มละ300เมตรคุ้มละคุ้มละ มาอีกหนึ่งที ไป มาดิครับดาบอีกแล้วเรียบร้อยกดข้ามเลย แต่การันตีนี้ผมคุ้มแล้วนี่300 เมตรได้เดลีอารีมาเนี่ยคุ้มละแล้วคลิปหน้าผมลงดัตคู่กับเดลีอารีเลยนะครับรอดูติดตามกันได้นะครับดัตคู่เดลีอารีสุดโหด เป็นไงการันตีตัวอะไร ขอเดลีอารีนะครับขอเดลีอารีขอเดลีอารี เรียบร้อยนานาชิโอ้โห ตามจริงไม่ต้องรีบสุ่มก็ได้นะครับมันจะแจกอีก10ตัว10ตัวเราไปเก็บ10ตัวไว้สุ่มก็ได้นะครับ แต่ผมได้เดลีอารีมาแล้วทุกคนแต่ผมมีรีวิวนะครับ แล้วคลิปหน้าๆแล้วผมจะรีวิวเดลีอารีให้ดู อย่างสวยเลย สุดยอดโอ้โห โอเคครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกดแชร์ด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า จุ๊บ